ดูเหมือนว่า Mrbeast จะต้องเจอกับดราม่าอีกครั้ง หลังจากที่ชาวเน็ตจับได้ว่า Mrbeast เริ่มหันมาโพสต์เกี่ยวกับ anime มากขึ้น แต่กลับโดนตราหน้าว่าเป็นแฟน anime จอมปลอม อ้างว่าดูเมะเพื่อโปรโมทซีรีส์ onepiece ก็เท่านั้น งานนี้ทำเอา Mrbeast เนี่ยเดือดจัดถึงขั้น list รายชื่อ anime ที่เคยดู มาแปะให้ชาวเน็ตเห็นกับตากันเลยทีเดียว แล้วเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันดีว่าสตรีมเมอร์และ Vtuber ชื่อดังมากมาย ต่างก็ดู anime กันไม่มากก็น้อย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ IShowSpeed ที่ยอมรับอย่างตรงๆเลยว่าตนเองน่ะเป็นแฟนคลับ anime อย่าง onepiece รวมไปถึงสตรีมเมอร์คนอื่นๆเองก็ยอมรับว่าตนเองชื่นชอบ anime เช่นเดียวกัน ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันก็ดันมาตกกับ Mrbeast หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาทวิตข้อความลงบน X ว่าเขาควรจะนั่งดู onepiece ดีไหม เพราะก็ยังกังวลว่ามันมีหลายตอนเหลือเกิน ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก มีผู้คนเข้ามาดูโพสต์มากกว่า 29 ล้านครั้ง แถมใต้โพสต์นั่นเอง IShowSpeed ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าชีวิตของ Mrbeast จะเปลี่ยนไปเลยล่ะ และไม่พอเท่านั้น Mrbeast เนี่ยยังถึงขั้นยอมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นลูฟี่ตัวละครเอกของเรื่อง onepiece เลยด้วย แน่นอนว่าแฟนคลับ Mrbeast ที่เห็นเขาโพสต์เช่นนี้เองก็ได้แนะนำว่า Mrbeast ต้องดูสักครั้ง เพราะว่า anime เรื่องนี้เนี่ยมันคือมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นหนึ่งใน anime ที่สนุกที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยด้วย เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยสนับสนุนให้ Mrbeast เริ่มดู onepiece เป็นเสียงเดียวกันเลยทีเดียว แต่ยังไงก็ตามแม้ว่าแฟนคลับส่วนใหญ่จะสนับสนุน แต่ว่าก็มีผู้คนบางส่วนเช่นเดียวกันที่มองว่าการโพสต์เกี่ยวกับ onepiece ของ Mrbeast มันดูแปลกๆยังไงชอบกล และความไม่ชอบมาพากลเหล่านี้เอง มันก็ทำให้ชาวเน็ตไปขุดทวิตเก่าๆของ Mrbeast ขึ้นมา และก็พบว่ามันมีทวิตตอบกลับอันนึงที่ Mrbeast ได้กล่าวถึง anime อย่าง naruto ผ่าพิภพไททันและก็ onepiece ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเหมือนกับเป็นการจัดอันดับ anime อะไรสักอย่าง เพราะโพสต์ต้นทางนั้นได้ถูกลบไปแล้ว ยังไงก็ตามจากโพสต์ตอบกลับดังกล่าวที่มีการเอ่ยชื่อของ onepiece นั้น มันก็ทำให้ชาวเน็ตที่ตามสื่อเหล่านี้ต่างก็มองว่า Mrbeast เนี่ยก็เคยดูเมะ onepiece มาแล้วนี่หว่า แล้วจะมาโพสต์ขอความเห็นจากชาวเน็ตว่าจะดู onepiece อีกทำไม ที่หนักไปกว่านั้นก็คือการโพสต์ขอความเห็นจากชาวเน็ตของ Mrbeast นั้น มันเกิดขึ้นในวันที่ 24 ธันวาคมปี 2025 และเชื่อหรือไม่ว่าวันถัดมา 25 ธันวาคม มันก็เป็นวันที่ One Piece Live Action ซีซั่นที่ 2 เนี่ยได้มีการปล่อยคลิปโปรโมทออกมาพอดิบพอดี งานนี้timing ที่เกิดขึ้นก็ยิ่งทำให้ชาวเน็ตเชื่อว่า Mrbeast เนี่ยน่าจะไม่ได้ขอความเห็นว่าจะดู onepiece ดีไหมหรอกนะ แต่การโพสต์เช่นนั้นเพราะกับการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นลูฟี่น่าจะเกิดขึ้นเพื่อใช้ในการโปรโมท One Piece Live Action เท่านั้น บางคนถึงขั้นบอกเลยว่ารูปโปรไฟล์ลูฟี่ Mrbeast ที่ใช้นั้น เขายังไม่จงใจเลือกเลย เพราะถ้าพิมพ์คำว่าลูฟี่โปรไฟล์ในช่องค้นหารูปภาพไป ภาพแรกที่ปรากฏ มันก็คือภาพที่ Mrbeast นำมาใช้เลยนั่นเอง ซึ่งจะเป็นการสื่อได้ว่า Mrbeast เนี่ยไม่ได้เลือกภาพที่ตัวเองชอบ แต่เลือกภาพที่มันโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยต่างหาก นอกจากนั้นแล้ว Mrbeast เนี่ยยังมาทวิตข้อความเพิ่มเติมด้วยว่า ตอนนี้เนี่ยเขาได้กลายเป็นแฟน onepiece ไปแล้ว ซึ่งใต้โพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงการต้อนรับเป็นจำนวนมาก พร้อมกับยังบอกด้วยว่าถ้าเข้ามาในวงการนี้แล้วมันจะออกยากนะ จะดูต่อไปก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ จะหยุดมันก็คาใจเช่นกัน อย่างไรก็ดีหลังจากผ่านไปได้1สัปดาห์ โปรไฟล์ลูฟี่ที่ Mrbeast เปลี่ยนเอาไว้ก็ได้ถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นโลโก้ Mrbeast เหมือนเดิม จนบางคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ Mrbeast ก็ได้ตอบใต้โพสต์ดังกล่าวว่า เขาดู onepiece จนถึงตอนที่ 100 แล้วนะ ใจร่มๆกันหน่อยก็ได้ จากนั้น Mrbeast ก็ได้ออกมาพูดถึงแฟนดอมของ onepiece ในไลฟ์ของสตรีมเมอร์อย่างเจสันเดอะวีนว่าแฟนดอม onepiece บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็ toxic นะ มามองว่าเขาพยายามจะฟาร์ม engage หรือว่าหาผลประโยชน์จากแฟนคลับ anime ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาดู anime มาแล้วหลายเรื่อง มากกว่าที่ไอ้พวกใช้โปรไฟล์ anime ทั้งหลายบนอินเทอร์เน็ตเคยดูมาเสียอีก พร้อมกับท้าให้ไปขุดทวิตเก่าของเขาได้เลย เพราะเขาเคยโพสต์เกี่ยวกับ anime เอาไว้ตั้งนานโขแล้วด้วย แถมตัวเองเนี่ยยังดู anime มาก่อนที่ไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดบางคนจะเกิดเลยด้วยซ้ำเรียกได้ว่าใส่กันยับ ไม่พอเท่านั้นเนี่ย Mrbeast ยังบอกด้วยว่าเขาเคยดู anime อะไรมาบ้าง เคยดู naruto มาแล้วตั้ง 700 กว่าตอน ดังนั้นจะมาหาว่าเขาเนี่ยเป็นพวกเกาะกระแส anime มันก็เป็นอะไรที่บ้าไปแล้ว ไม่พอเท่านั้น Mrbeast เนี่ยยังออกมาวอกับคนที่มองว่าเขารับเงินจาก Netflix เพื่อที่จะพูดถึง onepiece แล้วก็โปรโมทเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ X ว่าคิดกันไปเรื่อยไปเปื่อย และก็ขอให้รู้ไว้ว่าเขาไม่ได้รับเงินสปอนจากใครทั้งนั้น และการที่เขาพูดถึง onepiece แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็มาจากความตื่นเต้นส่วนตัวล้วนๆ แต่ถึงแม้ว่าจะออกมายืนยันเช่นนั้น ชาวเน็ตบางส่วนก็ยังมอง Mrbeast ว่าเป็นพวกเกาะกระแส anime อยู่ดี และก็ยังคงเขียนโจมตีอย่างตรงไปตรงมา ตราหน้า Mrbeast ว่ายกตนเหนือคนอื่นในเรื่องของการเป็นแฟนคลับ anime แน่นอนเมื่อโดนโจมตีตรงๆแบบนี้ Mrbeast เนี่ยก็ไม่รอช้าตอบกลับทันที ด้วยการออกมาบอกว่าจะเรียกเขายังไงก็ตามใจ แต่อย่ามาหาว่าเขานั้นเป็นแฟนคลับ anime จอมปลอม พร้อมกับแปะ list anime ที่ตัวเองเคยดูเอาไว้ด้วย เรียกได้เลยว่ามาพร้อมชนทุกหมัดณช่วงเวลานี้เลยทีเดียว ซึ่งใน list ที่ Mrbeast ยกขึ้นมานั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็น anime ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยรับชมกันมา ไม่ว่าจะเป็น naruto Attack on Titan Death Note และก็ My Hero และก็ไม่วายการเอาชื่อ anime ที่เป็น mainstream มาลงเป็น list anime ที่ตัวเองเคยดู มันก็เลยทำให้ชาวเน็ตบางส่วนโจมตี Mrbeast อีก หาว่าดูแต่ anime ที่เป็นที่นิยม คนดูเมะจริงเนี่ยเขาต้องดูให้มันหลากหลายมากกว่านี้ไม่ใช่หรอ แถมการเขียนชื่อ anime ผิดใน list ดังกล่าว ก็ยังกลายเป็นประเด็นให้คนหยิบยกมาโจมตี Mrbeast อีก เรียกได้ว่าปวดหัวสุดๆเลยตอนนั้น ยังไงก็ตามเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆ เพราะว่ามันเนี่ยก็ได้มี Vtuber อย่างปิปป้า หรือ Vtuber ที่ออกมาแฉพนักงาน Twitch ที่แบนมั่วจน Vtuber หลายคนโดนโทษ โดยไม่ได้ทำผิด เธอก็ได้ออกพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน โดยเธอได้รีทวิตดังกล่าวพร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่ามันคงเป็นอะไรที่สนุกน่าดู ถ้ามานั่งดูอีลอน มัสก์กับ Mrbeast ถกเถียงเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบแบบปลอมๆซึ่งที่มีชื่อของอีลอน มัสก์เข้ามาด้วย ก็เป็นเพราะว่าอีลอนชอบบอกว่าตัวเองเป็นเกมเมอร์ตัวเป้ง แต่ก็โดนแฉในภายหลังว่าจ้างคนเล่นให้ซึ่งแน่นอนมิสเตอร์บีในตอนนั้นเนี่ยก็พร้อม war อยู่แล้ว เขาก็เลยโพสต์โต้กลับปิปป้าด้วย list anime ที่ตัวเองเคยดูเหมือนเช่นเคย แต่คราวนี้ปิปป้าก็ได้ตอบกลับ Mrbeast ว่าไอ้ list ที่ Mrbeast เขียนว่าตัวเองเนี่ยเคยดูอะไรมา มันห่วยแตกสิ้นดี คนจริงเนี่ยเขาดู Made in Abyss เท่านั้น ซึ่งใครเคยดูเรื่องนี้ก็จะรู้ดีว่ามันปวดตับแค่ไหน การออกมาแสดงความคิดเห็นของปิปป้าก็ได้รับการสนับสนุนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แถมบางคนยังล้อคำพูดของ Mrbeast ที่บอกว่าตนเองดู anime มากกว่าที่พวกเกรียนคีย์บอร์ดบางคนจะเกิดซะอีก เพราะถ้าดูมาก่อนบางคนจะเกิดจริงทำไมถึงดูแค่ 20 กว่าเรื่องเองล่ะ ซึ่ง Mrbeast เนี่ยก็ได้ออกมาตอบอีกว่าที่เขียนมาเนี่ยแค่ชื่อเรื่องที่คิดได้เท่านั้นนะ อย่างไรก็ตามมันก็ได้มีชายคนหนึ่งออกพูดถึง Mrbeast เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเขาบอกว่าลองจินตนาการดูสิ คนที่มีทรัพย์สินระดับครึ่งพันล้าน มีผู้ติดตามกว่า 400 ล้านคน ถึงขั้นซื้อเกาะแจกให้คนแปลกหน้าได้ แต่กลับหัวร้อนอย่างหนัก เพียงเพราะแฟน onepiece ตัวจริงเรียกเขาเป็นพวกแฟน anime จอมปลอมเกาะกระแส จนต้องกระโดดขึ้นบูกาติกดอัดคลิป แล้วก็ออกมาคร่ำครวญว่าตัวเองดู anime เยอะกว่าแฟน anime ส่วนใหญ่เสียอีก ทั้งที่รวยแทบจะเหนือมนุษย์อยู่แล้ว แต่พอเหล่าโอตาคุตัวจริงบอกออกว่าโปรไฟล์ลูฟี่ของเขาเนี่ย มันคือการโปรโมท onepiece live action ของ Netflix ชัดๆ เขากลับอาการหลุดยิ่งกว่ารถฟอร์มูล่าที่ชนยับในไมอามี่คำถามก็คือทำไมต้องดิ้นรนออกมายอมรับขนาดนั้นทำไมไม่กลบมันเหมือนกับดราม่าอื่นล่ะ ไม่พอเท่านั้นเนี่ยเขายังยกไทม์ไลน์มาให้ดูแบบเต็มเลยว่า Mrbeast เนี่ยอยู่ดีๆก็โพสต์ว่าจะดู onepiece ดีไหม ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยทำมาได้แต่คอนเทนต์ anime มานานหลายปี แถมไม่ถึง 24 ชั่วโมงก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นลูฟี่ พร้อมกับอวย anime เรื่องนี้หนักมาก พอช่วงโปรโมทสิ้นสุดก็รีบเปลี่ยนรูปโปรกลับทันที และเริ่มหัวเสียเมื่อมีคนจับได้และออกมา call out ตรงๆ ถ้าจะให้มาไล่ดูความขัดแย้งระหว่าง Mrbeast กับชาวเน็ตเราก็จะสรุปได้ว่าประเด็นถกเถียงส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการที่เขาดู anime จริงหรือไม่ แต่เกิดจากภาพลักษณ์และความคาดหวังของผู้ชมที่มีต่อคำว่าแฟน anime ตัวจริงมากกว่า หนึ่งในข้อกล่าวหาหลักก็คือรายชื่อ anime ที่เขาออกมาพูดถึงนั้น ดูเป็นกระแสหลักเกินไปเต็มไปด้วยเรื่องดังที่ใครก็รู้จัก อย่างไรก็ตามหากมองตามความเป็นจริงแล้ว แฟน anime ส่วนใหญ่มักเริ่มต้นและติดตาม anime แนวโชเนนซึ่งเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยที่ครองความนิยมสูงสุดในตลาดอยู่แล้ว การดูแต่เรื่องดังจึงไม่ใช่เรื่องแปลก และไม่ได้ทำให้ใครเป็นแฟนที่ปลอมเปลือกแต่อย่างใดอีกข้อกล่าวหาหนึ่งก็คือการมองว่า Mrbeast อาจจะเพียงแค่เข้าไปดูอันดับ anime ในเว็บไซต์จัดอันดับชื่อดังอย่าง My Anime List และ Copy รายชื่อออกมา แต่เมื่อพิจารณาให้ดี ข้อกล่าวหานี้กลับมีช่องโหว่เพราะหากเป็นการก๊อปวางจริง anime ระดับท็อปอย่าง Chainsaw Man Full Metal กินทามะหรือแม้แต่ Demon Slayer ซึ่งมีฐานแฟนทั่วโลกกลับไม่ปรากฏอยู่ในลิสต์ด้วยซ้ำเว้นเสียแต่ว่าเขาตั้งใจเลื่อนข้ามเรื่องดังที่สุดเหล่านั้นไป ซึ่งฟังดูไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลยซึ่งรายละเอียดเล็กๆอย่างการสะกดชื่อในเว็บผิดหลายจุดกลับกลายเป็นหลักฐานที่หลายคนเชื่อว่าเขาพิมพ์รายชื่อนั้นขึ้นมาด้วยตัวเองมากกว่าการก๊อปวาง แม้ anime หลายเรื่องในลิสต์ของ Mrbeast จะเป็นงานระดับตำนานและเป็นผลงานตั้งแต่ในปี 1988 ที่มีเนื้อหาหนักไปทางสงคราม อวกาศ แล้วก็การเมือง ซึ่งถือว่าเป็นแนวเฉพาะกลุ่ม และไม่ใช่ anime ที่แฟนยุคใหม่ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยนัก นี่ก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ชี้ว่า Mrbeast ก็มี taste ในการเลือกดู anime เหมือนกัน และการเป็นแฟน anime ก็ไม่ได้มีมาตรฐานตายตัวว่าต้องดูครบทุกยุคทุกแนว ถึงอย่างนั้นเนี่ย Mrbeast เองก็เคยพูดถึง naruto ว่าเป็นหนึ่งใน anime โปรดของเขามาตั้งแต่ช่วงแรกของเส้นทางยูทูบเบอร์และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวที่แฟนคลับของกายหงิดออกมาตัดพ้อเสียเงินสมัครสมาชิกระดับสูงสุดแต่ไม่ได้อะไรตอบแทนก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ